ฮัลโหลทุกคน วันนี้ก็อยู่กับเกม Identity V Oh my god เราไม่ได้ทักทายแบบนี้กันมานานแล้วนะทุกคน วันนี้ก็จะมารีวิว skin skin อากิระนะจ๊ะทุกคน oh my god วันนี้ก็จะมารีวิวแบบไม่ปลุกนะจ๊ะเออโอ้ oh my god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  ก็คืออากิระอากิใจหนุ่มแว่นนะคะ skin นี้ oh my god เดี๋ยวคลิปปลุกเดี๋ยวลงวันนี้ให้นะจ๊ะเออ เดี๋ยววันนี้เรามาดูแบบไม่ปลุกกันก่อนนะจ๊ะเออ oh my god เดี๋ยวก่อนเราจะไปดู gameplay นะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวแนะนำร้านเติมเกมกันก่อนเลย ไปดูกันเลย
CONYZ แนะนำ ร้านเติมเกมพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า หนึ่งแสนคน Oh my gosh คลิกเลย Clever Pay Game com เติม Identity V ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี ส่วนลดจัดเต็มพร้อมโปรโมชั่น Clever Coin สุดคุ้มนำโค้ด CONYZ ไปใส่ตอนชำระเงินก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มอีก ว้ายลดเกิน เปย์ให้คุ้มเปย์ฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะจ๊ะ
มาค่ะมาค่ะทุกคนห้องก็มาแล้ว oh my god นี่อากิระ oh my gosh หล่อมากพอหนุ่มแว่นน้อยจะบ้าเลยจะบ้าเลยเห็นแล้วจะบ้าเลยหล่ออ่ะทุกคนเออ แต่โดนไปเกือบการันตีนะคะ เกือบล้างตู้ สบ้า มาแล้วนะคะ เราก็เข้าแมปมาเป็นที่เรียบร้อยกับโรงพยาบาลหฤทัย โอ้ my gosh ลูกคือชอบมากหล่อเกินนะคุณนะ นี่แหละ นี่คือความสุขของเรานะคะ ซื้อผู้ชายมาเสพในเกม ซึ่งสามารถอีสข้าวได้ตั้งหลายเดือน <laughs> นะคะไม่เป็นไร อิ่มอกอิ่มใจก็พอแหละอุ้ยตัวอะไรอ่ะ ว้าย ตัวใหม่ฉ่ำเลย ยังไงคะ เหมือนจะวันนี้จะเปิดให้ซื้อตัวใหม่เป็นวันแรกด้วยมั้ง โอ้ my god สู้ๆนะคะใครจู้อยู่อ่ะ อุ้ยเดี๋ยวนะ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว อะไรอ่ะอย่ามายุ่ง อย่ามายุ่ง โว้ โว้ จูแบบดิจิตอล วู้ อ้าว อ้าวดิจิตอลดิจิตอล โอ้ยอย่าทำอะไรกันเลย วู้ ดิจิตอลดิจิตอล วู้ วู้ ดิจิตอลอ้ายดิจิตอล ว้าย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 มันวาบไปวาบมาน่ากลัวมากสมองสลายแล้ว ว้ายโอ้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  ขออนุญาตนะคะ ชีวิต ฟังไปเลยว้าย อีบ้าอีโรคจิต เฮ้ย อุ้ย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  ไปแล้วค่ะใครจะอยู่ก็อยู่นะคะ ว้าย อากิระ อากิระที่รักฉันเชื่อว่าเธอทำได้ อากิระฉันเชื่อว่าเธอทำได้ เอาเอาอะไรน่ะเอาเอาเอา เอาเอาเอา ปิ้วไปแล้วค่ะ ปิ้วไปแล้วค่ะ ว้าย บอลหมดคุณนะ โอ้โอ้โอ้ตายตายตายอ้ายกรีด โอ้ยจะบ้าอุ้ยอุ้ยพลังแห่ง forward ไม่นะ forward ไม่ กลับไปตั้งหลักก่อน ระวังนะ ระวังมันสร้างกรงนะคะ มันจะขังว้าย ว้ายมันสร้างกรงแล้วเว้ยมันสร้างกรงแล้ว มันกักขังหน่วงเหนียว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเครื่องจะเตรียมแล้วทุกคนเมื่อกี้เหมือนหมอหมอจะส่งเปอร์เซ็นต์มาบอกว่าแปดสิบแปดแล้วแต่คือดิฉันไม่มีบอลเหลือเลยอ่ะคือฉันจ่ายหมดแล้วเพื่อหลบแบบดิจิตอลดิจิตอลอ่ะ เฮ้ย จะบ้าอุ้ยเหมือนเครื่องเตรียมแล้วนะคะทุกคน อืมเราต้องให้เพื่อนช่วยเราเราก็ต้องรีบไปฝั่งนู้น อุ้ย อะไรอะ ไหนคะ ช่วยไปฉันจะพามันไปสู่โรงพยาบาล ฉันมีแค่สิบสอง อุ้ย อุ้ย ตีฉันสิ อู้ อะไรอ่ะ ตีฉันสิ ไม่ตีอ่ะมันรู้มากอ่ะอีนี่มันรู้มากอ่ะ จุดอ๋อ ไปค่ะไปกันต่อค่ะ แกะปีขาแกะปีขา อุ้ยอุ้ยเทเล โอ้ my gosh ไปไหนอ่ะ โอ้ยไปหาเพื่อนไปหาเพื่อน อุ้ย อุ้ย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 วงแตกค่ะยิ่งกว่าตำรวจจับผู้ร้ายโอ้ my god โอ้ยชมความหล่ออยู่บนยอดวิวนะคะว้าวหล่อเกินคุณนะโอ้ยคุณนะ ไม่นะหมอ แล้วใครจะเปิดประตูคุณนะ ว้าย ก็คือ forward คือวิ่งสะดุดวิ่งสะดุด ยังไงคะยังไงคะ เรามีคนหนึ่งเปิดประตูนะคะไม่งั้นเราจะไม่สามารถเอาชีวิตรอดได้อุ้ยมันขังไว้แล้ว พัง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  โอ้วิ่งวิ่งวิ่งชนโอ้ยเสียดายมากผู้ชมที่ดี โอ้โอ้โอ้ วาบกลับฟริงอุ้ยอุ้ยประตูเปิดแล้ว ประตูเปิดแล้ว ว้ายไม่ได้เอาแล้ว อากิระ เธอจะทำให้เพื่อน ว้ายฉันไปแล้วนะหมอฉันขอโทษฉันเราต้องชนะเราเราต้องมีการเสียสละเพื่อการชนะบ๊ายบายโอ้ยดอกหมอปั่นมาทั้งปีตายโหง <laughs> ว้าย ใจจะขาดจุกกับตัวอะไรก็ไม่รู้ ฮัลโหลทุกคนคลิปเป็นไงบ้างสนุกกันไหมเอ่ยถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆสนุกๆแบบนี้ด้วยนะจ๊ะโอ้ my god ก็คือแบบ ฟินมากจุกฟินมากแล้วเจออะไรเจอแกะขาเป๋ค่ะเปิดให้ซื้อวันแรกก็เจอเลยนะคะโอ้ยคนเล่นกันฉ่ำแน่เลยคือวันเนี้ยคือแบบโอ้โหจะบ้าตายคือแบบ โอ้ย จุกได้ขนลุกมากคือต้องใช้สมองส่วนหน้าส่วนหลังส่วนกลางในการคิดวิเคราะห์ว่ามันจะมาจากตรงไหน <laughs> สบ้าโอ้คลิปนี้เป็นไงบ้างทุกคน skin หล่อมากใช่ไหมเอ้ยไอหนุ่มแว่นหล่อเกินอ่ะ โอ้ยแล้วคือแบบคุ้มค่ามากที่เราแบบเสียตังค์เพื่อซื้อนางมา <laughs> ผู้ชายหล่อนะคะผู้ชายหล่อเราต้องสนับสนุนใครไม่หล่อก็ไม่ได้เอานะคะเออ โอ้ยคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะทุกคนไปและบ๊ายบายพร่ำเพรื่อผู้ชายเกิน ไปและบ๊ายบาย